สวัสดีครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับมื้อนี้ ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาปอกลูกพลับเนาะครับเนาะ ผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะเพื่อนๆครับหวานเจี๊ยบเลยครับเพื่อนๆครับ ครับผมเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเบอร์ไลน์เนาะครับเนาะ ราคามันก็จะถูกแน่เนาะครับเนาะเพื่อนๆครับผมเขาเขียนไว้ว่า อันนี้วันที่31เนาะครับเนาะ เขาก็ต้องนับอีกจาก2-3วันครับเพื่อนๆครับ วันที่1วันที่2วันที่3เนาะครับเนาะมันถึง จะหวานเนาะครับเนาะ ถ้าเขาเปิดก่อน เขาสมมุติว่าเขาไปซื้อมาวันที่31จังซี้ครับ แล้วเรามาเปิดเลยเนาะครับเนาะมันจะฝาดครับเพื่อนๆครับ มันจะเสียไปหมดทั้งถุงเลยเนาะครับเนาะถ้าเราเปิดก่อนเนาะครับเนาะ มันก็มีวันเปิดเนาะครับเนาะเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้น เราไปซื้อเราก็ต้องถามคนขายเนาะครับเนาะว่ามันสามารถที่จะเปิดได้วันไหนเนาะครับเนาะ ครับผม เบอร์ไลน์นี่ก็บ่แพงครับเพื่อนๆครับประมาณ100กว่าบาทเนาะครับเนาะ มันน่าจะประมาณ10กิโลครับเพื่อนๆครับ ครับผม มาเบิ่งวิธีการปอกเนาะครับเนาะ อันดับแรกครับเพื่อนๆครับ เราก็จะ ครับ ตัดขวนก่อนเนาะครับเนาะ เราก็จะใช้มีดปอกเนาะครับเนาะดึงครับเพื่อนๆ ลูกพลับเนาะครับเนาะรสชาตินี่หวานกรอบเนาะครับเนาะ ที่ผมซื้อมา ในราคาถุงหนึงก็ประมาณ10กิโลครับเพื่อนๆครับ ถุงหนึงประมาณ10กิโลเนาะครับเนาะ ก็จะได้ประมาณ นี้เนาะครับเนาะ แล้วก็มีของการมาปอกแพ็ค ใส่กล่องเนาะครับเนาะ ไปขายแพ็คละ20บาทครับเพื่อนๆครับ แพ็คละ20บาท หวานกรอบเนาะครับเนาะ ช่วงที่บ่แพงก็โอเคครับเพื่อนๆครับกำไรก็จะดีอยู่เนาะครับเนาะ ครับเนาะ เลยประมาณนี้เนาะครับเนาะ ลูกพลับนี่มันจะมีเวลาเปิดนะครับเพื่อนๆ เวลาเราไปซื้อเนี่ย เราต้องถามคนขายนะครับเนาะว่า สามารถที่จะเปิด กินได้เลยบ่หรือว่ามีระยะเวลาเนาะครับเนาะ เขาเจ้าสิบ่มมาหรือจั่งใดยุ้ยหงก็บ่รู้เนาะครับเนาะ แต่ว่า เวลาเราไปซื้อนะครับเราก็ต้องถามว่า มีถุงที่เปิดสามารถที่เปิดได้เลยบ่หรือว่าเปิดได้ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายเราต้องเปิดตอนที่เขาระบุมาเนาะครับเนาะ ถ้าเราบ่เปิดตอนที่เขาระบุมา ถ้าเขาบอกว่าเปิดได้ตอนเช้าแต่ว่าเราซื้อมาปุ๊บเรามาเปิดปุ๊บเลยเนาะครับเนาะเปิดถุงที่เราซื้อมาน่ะ มันจะฝาดครับเพื่อนๆมันจะกินบ่ได้เลยเนาะครับเนาะ มันจะกินบ่ได้เลยครับ ถ้าเราเปิดในเวลาที่เขาระบุมาหรือว่าเขาบอกให้เราเปิดตอนเช้า เราก็ เปิดตอนเที่ยงจั่งซี้เนาะครับเนาะมันก็จะหวานแซ่บกรอบพอดีเนาะครับเนาะ มันก็มีหลายเบอร์ครับราคาขึ้นอยู่กับที่เบอร์ด้วยนะครับเบอร์หลาย เบอร์ปอกเบอร์ จัมโบ้มันก็จะแพงแน่เนาะครับเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับยุ้ยหงด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ อาชีพขายผลไม้ครับหลังจากที่ยุ้ยหงได้กลับบ้านไปหลายๆเดือนเนาะครับเนาะ ก็ กลับมาใหม่กลับมา ตั้งหลักใหม่เนาะครับเนาะ กลับมาตั้งหลักใหม่ จากตั้งหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ผลการตอบรับก็ คือเก่าครับเพื่อนๆครับลูกค้าก็ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ ครับจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ หวานกรอบครับผม หวานกรอบเนาะครับเนาะ ลูกพลับนะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับจังไหนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยุ้ยหงแน่เนาะครับเนาะเป็นกำลังใจครับผมให้กับยุ้ยหงเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ